NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับผม รอบนี้มาเล่น โอ้ เสียงอะไร ตอนนี้มาเล่นรามานะ รามา รามานี่รู้สึกจะเป็น Security หรือลุงยามของเรานั่นเอง จาก part ที่แล้วนี่มาริสาโดนจับตัวไปโดยใครก็ไม่รู้นะ ผมขอเดาว่าเป็น งดใช้เสียง ผมขอเดาว่าเป็นไอจิตแล้วกัน ไอจิตจาก part ที่แล้วที่เราอ่านเจอ คำถามคือ ไอ้ไทม์ไลน์ของรามากับมาริสาเนี่ย มันทับไลน์กันหรือเปล่า คือมันต่อเนื่อง โดนมาริสาโดนจับปุ๊บ ประตูเปิดไม่ได้ครับ แล้วลุงรามาเนี่ยมาเดินหาหรือว่าเป็นในเรื่องก่อนหน้า ผมว่าเขาคงเอาจุดๆนี้มาเล่นในเรื่องครับ เราคงอยู่ในโรงพยาบาลเดิมครับ
รู้สึกบรรยากาศวันนี้มันดูแปลกจริงๆ
โอ้เสียงไทยมาเลย รู้สึกบรรยากาศวันนี้มันแปลกจริงๆ บรรยากาศวันนี้แปลก แสดงว่าเขาเป็นยามที่นี่มานานแล้วเหรอ แล้วโรงพยาบาลปิดแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเขาจะมาเป็นยามทำไม อู้เสียงอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเอาหน้าห้อง เอาหน้าห่างจอแป๊บ อืมอุ้ยเสียงอะไรไม่รู้ครับ กระซิบชุบชับชุบชับชุบชับข้างหูก็ไม่รู้ ไปดีกว่า อย่าไปสนใจเลย ประตูนี้นี่น่าจะล็อกแน่นอน เฮ้ย เปิดได้เว้ย น่าจะ ทาง จริงๆมันผมว่าทางมันกว้างเหมือนกันนะเกมนี้ โอ้ย อะไรอะไร เสียงอะไรไม่รู้ครับ เสียงอะไรไม่รู้ แอบได้ไหม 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 ไม่ได้เหรอ นั่งแป๊บ เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้มาจากทางด้านหลัง เฮ้ part ที่แล้วนี่เราเจอ ARAYA กับ กับอีฆาตกร เรียกว่าคุณจิตแล้วกัน น่าจะใช่นะ ถ้าให้ผมเดา อืม มาลุงรามานี่จะ เจอใครบ้าง เอ่อ ตอนนี้ในเรื่องคือ มาริสามาตามหา ARAYA ที่อยู่โรงพยาบาลแห่งนี้ เพราะว่า ARAYA ส่งข้อความมา แต่ลุงรามาของเราเนี่ยสิ เขามาทำอะไร ที่โรงพยาบาลแห่งนี้กันเหรอฮะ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 
สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้
สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ ผมก็รู้สึกเหมือนคุณนั่นแหละว่าผมสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ สัมผัสได้ถึง เซ็นชื่อที่จุดตรวจ สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง จุดสรุปงานเฮ้ยเราเซ็นชื่อแล้วครับ นี่ครับ เป็นภาษาไทยด้วย นี่ มีวันที่แล้วก็เหมือนแบบ ตรวจตาอะไรไปครับ สรุปงานหอผู้ป่วย แผนกผัง แผนกผังอัคคีภัย อืม เช็คระบบฉุกเฉิน แจ้งซ่อมฟักปลั๊กไฟ ดูเหมือนจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เวลา security อุ๊ย ใครเปิดไฟ เวลา security มาตรวจงานอะไรก็ต้องมาเขียนรายงานวันต่อวันนั่นเอง ใครเปิดไฟวะ ประตูนี้เปิดปิดได้ครับ มีเสียงอะไรมั้ย อยู่นะ เสียงใคร ใครอยู่ในออฟฟิศแห่งนี้ อันนี้รู้สึกจะเป็นออฟฟิศ ออฟฟิศอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปดูป้ายแป๊บ ลืม ออฟฟิศอะไร หมอ บัญชีนั่นเอง บัญชีของ อ่า โรงพยาบาล บัญชีนี่มีทุก เขาเรียกว่าไง มีทุก มีทุกองค์กรนะ ผู้จัดการ อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงมาอีกแล้วเหรอ อะไร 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 เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่นแบบนี้เด้อ แอบแป๊บ ทำอะไรได้ไหม ไฟฉายนี่ฟาดได้ไหม คลิกคงคลิกขวาคลิกซ้ายฟาดได้ไหม อะไรก็ไม่รู้ครับ ได้ยินแต่เสียง ติ้งกระดิ่ง ติ้งกระดิ่งมาเมื่อกี้ แต่เสียงฮึดฮัดฮึดฮัดมันหายไปแล้วนะ ทางมันตันนี่หว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย อย่านะ อย่านะ ฝ่ายบัญชีนี่ต้องกลับบ้านมาแล้วสิ มาอยู่อะไรดึกดึกดื่นดื่น อืม ไม่มีอะไรฮะ หรือว่าประตูนี้มันจะปลดล็อกให้เราแล้ว นั่นไง โอ้ย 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 ขนลุกสู้เลยจ้า อย่านะจ๊ะ หนูน้อยไม่เอา ต้องไปจริงๆเหรอ ทำใจแป๊บ มา ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย โอ้ย แค่เดินผ่านก็เสียวหลังวับวับแล้ว ใครมันลืมตุ๊กตาไว้ไม่เอากลับบ้านวะ ทางนี้ให้เลือกอีกแล้วครับ ขวาร้ายซ้ายดีอีกแล้วเหรอ เปิด โอ้ย ล็อกว่ะ อย่า เฮ้ย นึกว่าตุ๊กตามันจะตามมา ไม่เอา ไม่เอา เอาตุ๊กตากลับบ้านมาเลยนะ เอามาเล่นก็อย่ามาทิ้งไว้แถวนี้ไม่ชอบ ไม่ชอบเลย ห้องกว้างจังวา มันเป็นเกม horror ที่แผนที่ดูกว้างมากเลยนะ <laughs> ปกติจะแบบเป็นทางเดียวใช่ไหม ทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ ห้องอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวผมขอขอจำชื่อห้องแป๊บ อันนี้อะไรครับ เอ่อ โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวภาพกระตุก สำนักงาน ขั้นตอนการตรวจโลหิต อันนี้ห้องประชุมครับ Confidence Room ห้องประชุม เว้ย เว้ย ทำไมไม่ปิดทีวีไว้ เปลืองไฟรู้หรือเปล่า หืม หืม เปลืองไฟรู้หรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงครับ ทำไมอยู่ดี เมาส์ผมมันดีด โอ้ย มันดีดไปเองวะ มันเป็นที่ตัวเกมหรือที่เป็นอะไรนะ เออ เป็นอะไรวะ เดี๋ยวนะ เป็นที่เมาส์ผมเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเดินแล้วมันดีดขวา อะไรอะ ระบบเกมเหรอ ไม่ใช่มั้ง อันนี้ทีวีนี่เปิดอย่างกระเดลิง ทำไมต้องเน้อ อย่างกระเดลิง เราเดินไปปิดทีวีได้ไหม ผมว่ามันต้องมีอะไรมาแน่เลย ปิดทีวี อ้าวไม่มีเว้ยเฮ้ย ยานะข้างหลัง อุ้ย บอกว่ายายังไง บอกว่ายา เฮ้ยใส่เสื้อแล้วเว้ย เมื่อกี้ขอถอดโอ้ย เฮ้ย โอ้โห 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 โอ้โห
ขอนำเสนอชุดมีดอเนกประสงค์ชุดมีดที่มีความหลากหลาย
สัมผัสได้ว่ามีพลังงานบางอย่าง
มาพร้อมประสิทธิภาพการทำงาน หั่น
โอ้ รู้สึกจะเป็นเสียง ทีวีไดเรกหรือเปล่า อะไรสภาพทางหลากหลายอะไรเมื่อกี้ได้ยินแป๊บๆครับ แวบๆ หรือหูแว่ว อันนี้ อืม สุด จุดตรวจงานจุดที่สอง เหมือนเป็น checkpoint ป่ะ <laughs> ตรวจงานไปเรื่อยๆ นี่เป็นการเดินทางของลุงยาม ที่เราต้องตรวจงานไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้มีกี่จุด อันนี้ห้องอะไร อ่านชื่อแป๊บลืมอีกแล้ว เอ่อ จุดไม่มีชื่อห้องแฮะ เลี้ยวซ้ายจะเป็นจุดรับบริจาคเลือด ทำไมเราต้องมาสำรวจอะไรนี้ อ๋อ เราเป็นยามไง อืม มาดูว่าแบบ มีใครอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมไม่เปิดไฟตรวจล่ะประเด็น เพราะว่าโรงพยาบาลร้างไง หายใจไม่ทั่วท้องเลย จุดรับบริจาคเลือด ขวานี้มีอะไร มันช่างมืดซะจริงเชียว เดี๋ยวมันวิ่งได้ โอ้ย เดินแต่ละทีนี่ โอ้ย มืดโว้ย มืดอะไรขนาดนี้ อย่านะจ๊ะ นี่มันสอดส่องชีวิตยาม โรงพยาบาลหรือเปล่า หืม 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 เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนู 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 ตามลุงมาทำไม อย่า
ไม่ได้คิดไปเองแน่ละคืนนี้
ไม่
มันรู้สึกแปลกกว่าทุกคืนจริงๆ เพราะอะไรกันนะ
มันรู้สึก มันรู้สึกแปลกกว่าทุกคืน เซ็นชื่อที่จุดตรวจ ตอนนี้ภารกิจเราคือให้เซ็นชื่อที่จุดตรวจนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่จุด กี่จุด เซ็นมาแล้วสองจุด แสดงว่า โรงพยาบาลนี้เขาน่าจะยังจ้างยามไว้อยู่นะ แต่ ยังยามยังพูดเลยว่า วันนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะ มีสิ ตุ๊กตาเดินตามขนาดนั้นจะไม่มีได้ไงล่ะ อุ้ยทางตัน ยา หันหลังทีไร มึงมาทุกที อีเด็ก อีเด็กน้อย อย่า อันนี้อะไร ไม่มีเอกสารอะไรให้อ่านเลยเหรอ เดินอย่างเดียว จุดตรวจอยู่ตรงไหน โห อันนี้ดูเหมือนจะเป็นห้องรับยาใช่ไหม อ่าใช่ห้องรับยา โอ้ย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ต้องเดินกลับเหรอเดินกลับก็เจอตุ๊กตาใช่ไหม ไปหรือยัง ไปหรือยัง อยู่ไหน มันมืดแท้ล่ะ คือแบบคือมองไม่เห็นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดไปกดปิดไฟ ปิดไฟทีนี้คือมองไม่เห็น ไฟฉายยี่ห้ออะไรบอกด้วย น่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกับโทรศัพท์มาริสาไม่มีวันหมด เฮ้ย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  ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะทางนี้เรามาแล้วใช่ไหมเราปิดประตูไว้ก่อน โอเค จะได้รู้ว่ามาแล้ว อย่านะอย่านะ อ๋อห้องนี้ยังไม่ไปครับไปไฟเขียวๆเย็นนะเย็นนี้เย็นนะเย็นนะห้องน้ำอีกแล้วไม่ชอบห้องน้ำเลยอะ เกมผีนี่ผมเป็นอะไรไม่ถูกเป็นอะไรที่ไม่ถูกโฉลกกับห้องน้ำมาก เย็นนะเย็นนะเอาเมื่อกี้ห้องน้ำยิงเหรอก็ไปทำไมก็ไม่รู้ น่าจะเจออา ARAYA อยู่หรือเปล่า เย็นนะเย็นนะห้องเดี๋ยวนะนะ โรงพยาบาลที่นี่เขาไม่มีประตูห้องน้ำเหรอ กระจกก็ไม่มี นึกว่า นึกว่าเอ่อ ห้องห้องน้ำห้องน้ำจีนอะไรเงี้ย ที่แบบว่าไม่มี ประตูติดติดกัน เฮ้ยพูดไม่หยุดครับตอนนี้ ใจนี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว โอเคครับตรงนี้ยังไม่มา เอ้าเปิดไม่ได้แฮะ อย่านะ อย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ยเปิดไม่ได้อะทางตันเหรอ นี่เราต้องกลับไปหาอีเด็กเมื่อกี้จริงๆใช่ไหม เราต้องไปจริงๆใช่ไหมหืมตอบพี่สิ ตอบซิตอบซิ ตอบซิตอบซิเราต้องไปจริงๆใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่นะ ไม่มีทางให้ไปแล้วเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยจุดตรวจเว้ย โอ้จุดตรวจที่สามเดินมาเจอเฉยเฮ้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 ย เฮ้ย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  ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นี่นะทำไมหัวส่ายได้ด้วยโอ้โหแบบนี้ไม่เอา แล้วกดไฟฉายไม่ได้ประตูก็ล็อกแล้วต้อง เดินไปจริงเหรอ ไม่เอาดิ เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ เนี่ยมันผมว่ากลับไม่ได้ครับตรงนี้มืดแล้วเปิดไฟไม่ได้ด้วยไม่รู้เป็นไรครับ สวยลึกแล้วนับหนึ่งสองสามวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปโอ้ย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 โดนเข้าให้โดนเข้าให้ล้มแล้วครับลุงรามลุงรามา เฮ้ยยังไงวะเนี่ย อันนี้โอเวอร์หรือเปล่าหรือว่าไง ตัดมา
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
หืม what What อย่างที่ลุงเขาพูดเลยครับ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อันนี้ อ่า รู้สึกจะเป็นกล่องของขวัญอะไรสักอย่างสองอย่าง โอ้โห มันต้องวิ่งเข้าจริงเหรอวะเมื่อกี้ คือเมื่อกี้มันเหมือนเป็นการบังคับ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ อ่า flashlight ได้ไฟฉาย แล้วทางด้านซ้ายเมื่อกี้ก็มืดครับ อู้ หนูเป็นใครหนู หนู ใช่ตุ๊กตาตัวนั้นไหม เฮ้ย โอ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงเด็กนอกบ้านใช่ไหม เขาบอกให้ไล่ตามเด็กผู้หญิงไหมครับ เฮ้ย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  ไม่ดีมั้ง เขาบอกให้ไล่ตามไปครับ มันใช่เหรอวะ อ่ะ ทำตามที่เขาบอกแล้วกัน ไล่ตามเว้ย อีหนู อย่ามาวิ่งเล่นแถวนี้ โรงพยาบาล โรงพยาบาลปิดแล้วเว้ย ดูดูวิ่งดูวิ่ง <laughs> อีหนู เฮ้ยดูดูวิ่ง ประตูเปิดไม่ได้ครับ อีหนู อย่ามาวิ่งเล่นแถวนี้ วีลแชร์ชนหน้าลุงไม่เอานะ เอ้ย เมื่อกี้เสียงประตูห้องไหนวะ อ๋อห้องนั้นใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เครื่องบิน หนูของเล่นเอาไหม เดี๋ยวลุงให้เล่นให้ยืม เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมดเลย ตี อ๋อ เที่ยงคืนครับ เที่ยงคืน เที่ยง เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย เที่ยงคืนสิบห้านาที นี่มันรู้สึกจะเป็นเหมือนอีหน้า อีหน้าเด็ก ตัวตุ๊กตาตอนนั้นนะ อุ้ย เด็กมาอยู่ข้างหลังเราครับ เที่ยงคืนสิบห้านาที เวลาเดินไหม ไม่เดิน อีหนู อี โอ้โห เฮ้ย อย่า อย่าหนี อย่าหนีลุง ลุงไม่อยากให้ใครมาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ อืม มันไม่ดีนะ โรงพยาบาลแห่งนี้มันร้างไปแล้ว ถ้าร้างก็เยอะจะสะอาด โอ้ แบบห้าบาทสิบบาทก็ไม่น่าเล่นนะจริงๆ อุ้ย เสียงอะไรวะ ชุบยับชุบ อีหนู อย่าหยุด วิ่งต่อดิ ไม่กล้าวิ่งตาม เอาไป เอ้ย เอาจริงๆผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้มันนะ กลัวมันจะแห่มาเลย อีหนู ถ้า ถ้าวิ่งนี่ตลกนะ ประตูพวกนี้ก็ล็อกเปิดไม่ได้เลยครับ มันวน โอ้ย หายไปแล้ว โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่นี่ มันวนกลับมาที่เดิมอะ มันไม่ใช่เสียงเด็กข้างบ้านใช่ไหม ประตูนี้ตันอีกหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย ตันอีกครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย ห้องตันว่ะ ยังอยู่ที่เที่ยงคืนสิบห้านาทีครับ เฮ้ย ตันอะ อันนี้ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เกิดอะไรขึ้น มีเสียงโซ่ตรวน กรุกแกรก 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 เปิด เปิด เอ้า เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย เด็ก เด็กอีหนูไปอยู่นู่นแล้วครับ อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ทางมันตันใช่ไหม แล้วเราเปิดปิดไปปิดมาแล้วมันก็เปิดเฉยเลยครับ ประตูพวกนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ถ้าให้เดาผมว่า โอ๊ย ได้ยินเสียงประตูน่าน่าจะ
ตามมาเลย
ตามมาเลย ตามมาเลยอะไรเล่าของหล่นแบบนี้ อื้อหือ ท้าทาย ท้าทายอำนาจลุงใช่ไหม ลุงเป็นโลลิคอนรู้หรือเปล่า เฮ้ย มันที่เดิมนะเว้ย เฮ้ย อย่าโผล่มานะ หัวกะโหลกครับ สเกลิตัน เฮ้ย เฮ้ย อะไร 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 หนู ลุงมาแล้ว เออ ได้ยินเสียงตึกตัก ตึกตัก ตึกตักครับ ไฟฉายเปิดไม่ได้ครับตอนนี้
ทำไมถึงมาช้า
หนู ใครมาช้า ลุงวิ่งตามมาอยู่ หนู ลุงเป็นโลลิคอน ขอดูหน่อย รู้สึกเขาจะร้องไห้แต่ โอ้ย โอ้ย วาร์ปมาอีกแล้ว โอ้ย มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หัน ตอนนี้หันไม่ได้ครับ ดับเบิลยู เอ ส ดี ก็ไม่ได้ อ๋อ เมื่อกี้โหลด map ครับ save เกม เฮ้ย เราไม่มีไฟฉายแล้วว่ากด F แล้วไม่ขึ้นแล้วด้วยครับ มาที่ไหนวะเนี่ย กด F เออ มาแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไอ เอ้า ทำไมวนลูปวะเนี่ย จะบอกว่ามันเหมือนไอคนที่มันจับมาริสาไปอะครับ นั่นไง เฮ้ย มาริสานี่หว่า เกงขาสั้นน่ะ เดี๋ยว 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 ฮัลโหล ลุง ลุง ไอจิตหรือเปล่าวะ ฮัลโหล ชาร์จดิ ชาร์จ ติดตามชายต้องสงสัย เดี๋ยวนะ มันวนลูป เดี๋ยว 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 แล้วเราจะติดตามยังไง มันจะหายไปเหรอ โห สักเต็มตัวเลยครับ นี่ครับ มาริสา อีหนู อีหนู มันวนลูป มันบั๊กหรือมัน หรือมันตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ โห มาริสาเสื้อ เสื้อนี่ เสื้อนางนี่ใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ object ของเราคือให้ติดตามผู้ต้องสงสัยครับ แต่มันวนลูปตรงนั้นน่ะ หรือ หรือเราต้องเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ทำไม chapter นี้รู้สึกมันนานวะ <laughs> เราจะเล่นทีละ chapter ใช่ไหม ได้ยินเสียงหัวเราะครับ อันนี้ chapter chapter สองอยู่ ทำไมมันไม่สามสักทีแล้ว ตึกอายุรกรรม มีวิทยุซ่าๆอยู่ครับ ปิดไม่ได้ด้วย ไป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  ทางก็เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์ horror game ต้องมืดเข้าไว้ เด็กคนเมื่อกี้เราห้องน้ำซ้ายมือ เด็กคนเมื่อกี้เรายังไม่รู้เลยว่าเขาคือใคร โอ้ย เขาคือใครมาจากไหน ได้แต่วิ่งไล่ตามแล้วก็มันหลอกเราอ่ะเมื่อกี้ ไม่มีตุ้งแช่แต่ว่าถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ตุ้งแช่หมายถึงแบบพวก jump scare ประตูเปิดได้เยอะแท้ล่ะ หืม หืม เปิดได้เยอะแท้ล่ะ เมื่อกี้ก็เปิดได้ อันนี้ก็เปิดได้ เออ เปิด เออ เปิดแม่งทุกทางเลยเฮ้ย ห้อง ห้องน้ำครับ หลง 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 น่าจะไอห้องไฟไฟฟ้านั่นหรือเปล่า game save โอเค ถูกทางชัวร์ถ้า game save แล้วเราไม่ต้องไปตอก ตอกบัตรแล้วเหรอ ไอ ไอลงรายชื่ออะไรอะ ห้องอะไรก็ไม่รู้ ห้องน้ำอีกแล้วเหรอดูเหมือนจะเป็นเหมือนออฟฟิศอะไรสักอย่างแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ในตัว จบสักทีเถิด ทั้งทรมานจิตใจ อุบัติพบเหตุอัคคีภัยโทรหนึ่งพัน โทรหนึ่งพันเลยเหรอ แพงยังอ่ะ ตั้งพันบาท อันนี้ก็เล่นครับ เวลาแจ้งเกิดศูนย์รู้สึกจะเป็นห้องห้อง เอ่อห้องเด็กเกิดหรือเปล่า ประชาสัมพันธ์ไม่มีใครอยู่ จะมีใครอยู่ได้ไงเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที เที่ยงคืนสิบห้านาที เพลงเขาร้องยังไง เพลงมาเลย โรงพยาบาลนี่นี่ครับเหมือนที่เขาคอมเพลนไปว่า โรงพยาบาลเก่ามากครับ ดูสภาพเลยครับ ปิดๆไปเถอะโรงพยาบาลอย่างนี้ ลุงยามได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย ล้านห้าบ่อ <laughs> มามาทำงานอย่างนี้ ลุงได้เงินเท่าไหร่บอกสิ ลุงรามา เป็นยามโรงพยาบาลนี้ต้องเงินเดือนเท่าไหร่ เฮ้ย มาริสาอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวลุงขอเช็คแถวนี้ก่อนนะ ไม่มีอะไรครับ ประตูนี้ล่ะ เปิดได้ด้วย มีอะไรไหม มีอะไรไหม มีแอปชิมี objective ให้เก็บให้อ่านอะไรไหม เนื้อรงเนื้อเรื่องมีไหม เนื้อเรื่องตอนนี้เรารู้แค่ว่ามันเป็นโรงพยาบาลร้าง
ผู้หญิงคนนั้นต้องใช่แน่ๆ
ผู้หญิงใช่อะไร ใช่อะไร โอ้ย ตอนนี้เดินไม่ได้ครับ ได้แต่หาซ้ายขวา เฮ้ย ยา อีจิต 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 ยา
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
มึงแล้วเหรอไอ้ราม
มึงมาเสือกอะไร
มันเสือกอะไร เฮ้ย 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 ไม่ได้เสือก แค่มาช่วย แค่มาช่วย โอ้ย ไล่มาเลย ไล่หลังมาเลย ไล่หลังมาเลย นี้ยังไง ไปยังไง กด E เหรอ ตรงนี้เหรอ กด E โอ้ย ไล่หลังมาเลย อย่า อย่า รู้สึกเราไม่ได้ชื่อรามา ชื่อราม R A M A ก็นึกว่าอ่านว่ารามา เฮ้ย อย่า ลุงราม อย่า เขาพูดอะไรไม่รู้ว่าตอนนี้แบบผมนี่ไม่กล้าหันไปมอง โอ้ย วิ่งอีก วิ่งอีก เฮ้ยเฮ้ยมันตัวมันวาร์ปกลับมาวะ ทำไมตัวมันวาร์ปกลับมาวะ อย่า อย่า วิ่ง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  โอ้ย โดนแทง อ้าว ชิบหายตาย ยัวได้ โอ้โห แทงก็ไม่มีเสียงจึกจักจึกจักอะไรเลยนะ คิดจะนอนก็นอน ทำไมไม่เอาไฟฉายทุบหน้ามันวะ เป็นยามไม่มีกระบองเลย กระบองทุบนงทุบหน้าอะไรเงี้ย นี่เริ่มไกลเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ประตูนี้เราเปิดไว้นี่หว่า ประตู ประตูเด็กอะ เดี๋ยวเราลองเปิดไว้ครับ จะได้วิ่งไวๆ เมื่อกี้ผมว่าผมตายเพราะอยู่ดีมัน มันเป็นบั๊กอะ หมอบไปแล้วมันกระเด้งกลับเห็นไหมเมื่อกี้ โอ้โธ่ นี่ก็รอดแล้วบอกเลย ไม่มีทางหรอก โดนโดนโดนแทง
ผู้หญิงคนนั้นต้องใช่แน่ๆ
ต้องใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ บอกเลยว่าต้องใช่ ทำไมไม่วิ่งตั้งแต่ตอนนี้ มึงเล่าเหรอไอ้ราม
อืม มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ราม
มึงมาเสือกอะไร
เฮ้ย ไม่เสือก ไม่เสือกจ้า ผมไม่ชอบเสือกกับคน ผมเป็นโลลิคอน ลุงชื่อรามชื่อโลลิคอน ไป เงินเดือน โอ้ย เนี่ยประตูมันปิดอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วด้วย บอกเลยว่า
ออกไปเลย
เขาบอกให้เราออกไปเลยครับ ได้ จัดไป กูอยากออกมานานแล้ว อยู่โรงพยาบาลนี้เงินเดือนน่าจะห้าหมื่นครับสำหรับลุงยามของเรา
ออกไปเลย
อย่า เขาไล่เราครับ บอกมึงออกไปเลยครับ มึงออกไปเลย กูออกแน่นอน อย่าจังหวะนี้หมอบรัวๆ โดนแทงไหม วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ โดนแทงขอเสียงจึ๊กได้ไหม แบบดังจึ๊กอะไรแบบเนี้ย กด E เพื่อเปิดประตู ไปเว้ย วิ่งเว้ย วิ่งเว้ย อันนี้น่าจะ spacebar ใช่ไหม
มึงจะหนีไปไหน
จะหนีไปไหน ก็บอกให้กูออกอะไรแล้ว เฮ้ย เข้า cutscene ครับ ตกลงให้ออกหรือให้หนี มาห้องไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ วิ่งได้ไหม อือหือ อือหือ <gasps> บุญ chapter สามใช่ไหม บุญ B W N บุญ โอ้โห อันนี้แอบตามลุงรามมาครับ พี่บุญของเรา เป็นตัวละครเป็นเพื่อนใครหรือเปล่า หายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว ลุงบุญกับเสื้อเสื้ออินุ เสื้อหมาอินุ
แม่งเอ้ย เกือบซวยแล้วไม่ล่ะ พี่รามคนข้างบ้านดันเสือกเข้าเวรวันนี้พอดีเลย
เฮ้ย ดีเลยมึง ไปเรียกพี่เขามานำทางให้เลยดิวะ
ดีกับผีมึงดิ เกิดพี่รามเห็นกู
หืม
แล้วเอาไปบอกคนที่บ้านกูละมึง
เฮ้ย ไอ้บุญ กูเตรียมสัญลักษณ์ไว้ในโรงพยาบาลนี้ไว้แล้ว
เต็มสัญลักษณ์ด้วย
มึงไปถ่ายไหมครบทุกอันเลยนะเว้ย
ถ่ายสัญลักษณ์
กูรู้แล้ว แต่ทำไมต้องมาที่นี่วะ
เอาจริงบึ้
เอาไอ้ห่า ที่นี่กำลังดังในเน็ตเลยนะมึง ต้องอินเทรนด์หน่อยดิวะ
โอ้โห ชัวร์ป้าบ
อ๋อเจอผีแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาด้วยนะมึง
พวกมึงแม่งเฮี้ยจริงๆ ผีนะเว้ยไม่ใช่แมวไม่ใช่หมา
<laughs> พี่ใช่ไหมการพากย์นี่ได้อารมณ์มากครับ เดินได้ยังเดินได้แล้วครับ ไม่มีไฟ โอ้ย มีไฟฉายครับ เหมือนมาริสา เอาเป็นว่า part นี้ก็ตื่นเต้นก่อนจบก่อนจบทุก part เลยนะ part ที่แล้วสรุปคือลุงรามของเราโดนฆาตกรไล่ครับ แล้วก็โดนกระแทกกำแพงครับ ปังปังเมื่อกี้ แต่ว่าไทม์ไลน์ของบุญ ชื่อบุญใช่ไหมอีอ้วนคนนี้ กับเสื้อหมาอินุ ไทม์ไลน์ของบุญรู้สึกจะเป็นก่อนที่ลุงรามจะเข้าไปในโรงพยาบาล แล้วน่าจะรู้จักกันครับ อย่างบทจากบทสนทนาเมื่อกี้น่าจะรู้จักลุงบุญเป็นอย่างดีว่าเป็นลุงข้างบ้านอะไรอย่างนี้ แล้วน่าจะมาล่าท้าผีกันหรือเปล่า ชัวร์ป้าครับสำหรับไออีหนุ่มบุญของเรา โอเคไปเจอกัน part หน้า สวัสดีครับ โอ้ยมาเจอเจอโอ้ยเฮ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 ้ยอะไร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 ลุงยามได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยมาทำงานนี้ลุงได้เงินเท่าไหร่บอกสิ